สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ ยังอยู่ที่รถเก่านอกพี่น้อง เก่านอก ตัวนี้เป็น Caterpillar E200B ถือว่าสมบูรณ์แบบมากเก่านอก ตัวนี้เปิดอยู่ที่ 1,500,000นะครับ 1,500,000 แล้วก็ <laughs> มีตัว C ครับตัว C ก็อยู่ประมาณ10ประมาณ 1.9 ล้านนะครับ320C ตัวนี้ E200B เดิมๆครับจากญี่ปุ่นเลย นี่ครับ ท่านใดที่ชื่นชอบในรถยุคแรกๆนะ ถือว่าคุณปู่ยังรอจัดประหลัดบอกครับ200B อยู่ที่ 1,500,000นะครับลองมาคุยเอา นะครับ สีก็ดูเอาครับถือว่าสภาพกิ๊กช่วงล่างนี่เต็มครับ sprocket roller โซ่ปุงกี boom arm ไม่มีปะครับนะสวยมาก จริงก็เดี๋ยวผมจะพาดูเครื่อง นี่ครับบั้นท้ายเขาพี่น้องดูบั้นท้ายคุณปู กับตัว C ครับนะ นี่ครับ นี่ก็ 1.5 ล้านว่าแพงไหม คุณเอาไปใช้งานครับถ้าดีไม่ดี ปีเดียวก็คืนทุนหมดนะครับ ตัวนี้เป็นกึ่งไฟฟ้า ตัว B นะ E200B แล้วก็ตัว C ครับนี่ 320C C กระบอกดำ ตัวนี้ปุงกีไม่ค่อยใหญ่นะครับปุงกีไม่ค่อยใหญ่ตัว C มันมีเดี๋ยวจะให้ดู นี่ สองคันนับสองคัน เป็นเก่าญี่ปุ่นเลยครับไม่เคยจกในเมืองไทย ไม่เคยใช้งานในเมืองไทยนะครับ สุดจัด ประหลัดบอก <laughs> ติดต่อสอบถามได้ครับ 0982723752 นะครับ เอาไปใช้งานได้เลยเดี๋ยวเราจะเก็บเช็ค ตรวจสอบของเหลวให้ครับ แล้วก็ เช็คระบบให้หมดแล้วก็ สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้เลย 0982723752 พี่น้องดูปั๊มนะครับนี่ดูปั๊ม C ก่อน Serial XA 24410 Caterpillar โอ้ตัว C นี่เหมือนใหม่พี่น้องใหม่จริงๆนะครับ Made in Japan เลยนะครับ สวยจริงๆ ท่านบอกว่าโอ้1.9 ล้านแพงไหม นี่ไม่แพงหรอกพี่น้องนะครับ <laughs> ผมซื้อ70ยัง <laughs> 2.5 ล้าน 2.6 ล้านนู่นนะครับนี่ ตัวนี้ ใบแท็กนี่เต็มเลย เดี๋ยวผมดูนะครับ ระบบ ไม่มีที่ติครับ เอ้า ตัวนี้ผลิตไหนครับ เอ๊ะ ตัว C นี่ อ๋อ ตัวนี้น่าจะประกอบที่จีนนะครับนะ เขียนว่าไชน่า นะ แต่ว่าถ้าเป็น <laughs> E 200B ครับ ราคาต่างกัน 400,000 นะ E 200B นี่โอ้ ไม่เห็นนะครับ ตัวนี้น่าจะ Japan 100% นะครับ เอ๊ะตัวนี้ทำไมทำที่ ปกติน่าจะ Japan นะ แต่ก็สวยครับสวยตัว C นี่สวยมาก ผมเขียนว่าตรงนี้เห็นเขาปั๊มว่า ไอ้ยะ ไม่เป็นไร <laughs> ช่างเขาช่างเขาแต่ว่ายอมรับว่าสวยครับ สวยมากตัว C ก็ลองมาคุยเอานะครับคุยกันเอา หรือว่าสอบถามชาติเจริญทรัพย์ได้ 0982723752 โอ้ ร้อนนะพี่น้องร้อนมาก นี่ครับข้างใน ตัว B ก็ E 200B ครับ แล้วก็ E 120B ครับที่ฮิตกันนะ ที่ฮิตกัน เขียนว่า USA Made in Japan โอ้ นะครับแบรนด์ก็อเมริกา ผลิตประกอบที่ ญี่ปุ่นครับตัวนี้ ผมชอบนะครับ <laughs> สนใจติดต่อได้ครับ 0982723752 E 200B กับ 320C ครับ ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ